เลื่อนสมณศักดิ์เหมือนกันนะครับแต่เป็นลงยาน้ำเงิน เลื่อนสมณศักดิ์เป็นลงยาน้ำเงินนะครับมีกล่องด้วยนะครับ ลงยาน้ำเงินมีกล่องนะครับนะครับ ลงยาน้ำเงินมีกล่องนะฮะดูนะครับดูด้านหน้าครับ ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง โอ้สวยงามเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังสวยงามนะครับอาจจะมีรอยค้ำนิดหน่อยนะฮะตามการใช้งานโดนเหงื่อบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่า ครับดูสายนะครับ สายยังแน่นๆตึงๆอยู่นะครับเส้นนี้ เส้นนี้สายแน่นสายตึงเลยนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับแต่สายยังแน่นอยู่นะครับ แต่นี้ก็สายแน่นนะครับอ่าทางนี้ก็สายแน่นนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะฮะตามการใช้งาน มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับตามการใช้งานมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็อาจจะค้ำนิดหน่อยนะฮะโดนเหงื่อ ด้านหลังค้ำนิดหน่อยนะฮะโดนเหงื่อนะครับมาดูด้านหน้านะครับ เป็นลงยาน้ำเงินนะครับ อ ขอซูมหน่อยนะฮะซูมดูใกล้ๆ โอเค ดูขนไก่นะครับขนไก่อ่าขนไก่ก็ มีรูปๆแผ่วๆนะฮะไม่ถึงกับหนักมากนะครับรูปๆแผ่วๆจมูกก็อ่าโดนนิดหน่อยนะฮะ โดนนิดหน่อยโดนนิดหน่อยนะครับโดนนิดหน่อย จมูกโดนนิดหน่อยนะครับ อ่าพัดยศอ่าตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ฮะยาแตกนิดหน่อยนะครับ ยาแตกนิดหน่อยนะฮะเราไม่มีหมกเม็ดนะครับ แตกก็บอกแตกนะครับอ่าแตกนิดหน่อยนะฮะร่อนนิดหน่อยนะครับ อ่าจมูกก็ถือว่า อ่าโดนมานิดหน่อยนะครับโดนมานิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับบี้มากนะฮะโดนมานิดหน่อย ขนไก่ก็พอสวยครับ เอามาดูสันนะฮะดูสันอ่าเป็นถลอกนิดหน่อยครับ ถลอกนิดหน่อยตามการใช้งาน นะครับถลอกนิดหน่อยตามการใช้งาน นะครับเลื่อนสมณศักดิ์ลงยาน้ำเงินนะครับเส้นนี้นะครับ ทางร้านขอเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ จะถูกกว่าเส้นสีแดงพันหนึ่งนะครับ อ่าถูกกว่าเส้นสีแดงพันหนึ่ง นะครับ อ่าเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถ้าชอบพิมพ์ปิดได้เลยนะครับ ถ้าชอบพิมพ์ปิดได้เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มนะฮะขอรูปเพิ่มในมุมต่างๆนะครับถ้า inbox มาได้เลยนะครับ ราคาเปิด หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าชอบพิมพ์ปิดได้เลยนะครับ ถ้าชอบพิมพ์ปิดได้เลย หรือว่าขอรูปเพิ่มนะครับขอทาง inbox ได้เลยครับ ขอรูปเพิ่มขอทาง inbox ได้เลยนะครับเส้นนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับเปิดนะครับถ้าอยากได้ส่วนลดหนักๆจัดเต็มทัก inbox มาเลยครับ หมื่นเจ็ดที่ยังไม่ชอบนะครับบอกว่าราคาไม่โดนเลยพี่ อ่าก็ทักมา inbox เลยครับเดี๋ยวลดหนักๆให้ ทัก inbox มาครับเดี๋ยวลดหนักๆให้นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับรับประกันนะครับแท้ทุกเส้นนะครับแท้ทุกองค์โดยร้านโจ้กรุงเก่าโลตัสอยุธยานะครับ แท้ทุกเส้นแท้ทุกองค์นะครับไม่แท้คืนเงินเต็มนะครับ ไม่แท้คืนเงินเต็มนะครับเราก็รับจำนำด้วยนะครับ ทุกรุ่นของหลวงพ่อรวยนะครับ ทุกรุ่นของหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้ก็ ห้าเส้นนะครับ ห้าเส้น เลื่อน